ผิวชั้นนอกเป็นผิวที่ตายแล้วจริงหรือ ผิวชั้นนอกเป็นผิวที่ตายแล้วจริงหรือ โดยทางเทคนิคแล้วถือว่าใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ของผิวชั้นนอกเป็นเซลล์ผิวที่ตายแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่าผิวชั้นนี้จะไม่มีความสำคัญเลยนะคะ ผิวชั้นนอกที่ไซกำลังพูดถึงคือชั้นที่เราเรียกว่า epidermis หรือผิวหนังกำพร้านั่นเองค่ะ ผิวชั้นนี้มีความสำคัญมากเลยนะคะ เพราะเป็นประการด่านแรกที่ทำหน้าที่ สาม อย่างนี้เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ป้องกันการระเหยของน้ำช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้อยู่ในเซลล์ผิวของเรานะคะ อย่างที่สองค่ะ ป้องกันการรุกรานของเชื้อแบคทีเรีย และอย่างที่สามคือเป็นกำแพงป้องกันสารที่จะทำให้ผิวระคายเคืองนะคะ สรุปง่ายๆคือใครที่มีผิวชั้นหนังกำพร้าบาง หรือไม่แข็งแรงก็จะมีอาการผิวแห้ง เป็นขุย มีอาการคัน เป็นผื่นแพ้ เป็นโรคผิวหนังได้ง่ายนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นการที่ผิวหน้าเราจะสว่างใสหรือหน้าหมองคล้ำเป็นฝ้ามันก็อยู่ที่ผิวหนังชั้นนี้เหมือนกันนะคะ และต้นเหตุก็คือเซลล์เม็ดสี หรือที่เราเรียกว่าเมลาโนไซต์ซึ่งอยู่ในชั้นผิวหนังกำพร้าเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เรามีนวัตกรรมสารสกัดใหม่ๆเยอะมากเลยนะคะ ที่ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสี ป้องกันฝ้าเกิดใหม่ และทำให้ฝ้าที่เกิดแล้วจางลงได้ค่ะ วันนี้มาบำรุงผิวหนังกำพร้ากันนะคะ แล้วคุณจะมีผิวหนังที่แข็งแรงฉ่ำวาว ขาวใสค่ะสำหรับใครที่อยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยบำรุงผิวหนังกำพร้า ก็สามารถพิมพ์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์ว่าบำรุงผิว เดี๋ยวไซจะให้ทีมงานส่งคำแนะนำไปให้โดยด่วนเลยค่ะ หรือสามารถแอดมาที่ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับทรายบ้านครีมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ไซด้วยนะคะ